สวัสดีครับ เตะติดเทรนขอนำเสนอ รวมลูกศิษย์อาจารย์สกลเกลี้ยงประเสริฐ นี่คือหนึ่งปรมาจารย์ลูกหนังนักเรียนอีกคนหนึ่งเมืองไทยเลยครับ จากจุดเริ่มต้นในการปั้นลูกหนัง โรงเรียน ราชวินิตบางแก้ว สู่การสร้างแข้งดังที่โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรี จนพาบลูอาร์มี่คว้าแชมป์ลูกหนังเจ็ดสีถึง 3 สมัย รวมถึงอีกหลายรายการครับ ก่อนจะไปสร้างแข้งที่โรงเรียน ราชประชานุเคราะห์ 46 จังหวัดชัยนาทและล่าสุดกับโรงเรียนหมอนทองวิทยาที่อาจารย์สกลขับสองแถว แห่งความฝันสู่นัดชิงชนะเลิศ สู่ฟุตบอล7 HD แชมเปี้ยนคัพเขาไม่เพียงแค่เป็นครูเท่านั้นครับ หากแต่เป็นทั้งผู้ปกครองไปถึงคนขับรถที่